ไปไหมคะ ตกตกเหรอ เก็บหมดไหมคะ
เพราะว่าเสียงเสียงมันอยู่
เออ รบกวนซ้อนไหล่นิดนึงค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ แต่ต้องมันต้องถึง
โอเคขอบคุณค่ะ โอเคเนาะ
ไปค่ะ
อ่ะพี่ออมงานมากพี่ออมค่ะ อ่ะไปเลยค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะที่ว่ากาชาดเราจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
ครับก็สำหรับงานกาชาดปีนี้นะครับก็จะเป็นการจัดงานกาชาดออนไลน์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม งานกาชาดออนไลน์โดยที่ จะขอเชิญชวนประชาชน เข้าไปคลิกได้ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม นะครับอันนี้ก็จะสามารถจะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับเรามีร้านค้า ประมาณ สองร้อย ร้านค้านะครับ มาออกร้านสามารถจะซื้อของเป็น อีคอมเมิร์ซ นะครับแล้วก็นอกเหนือจาก จะเป็นร้านค้าแล้วเนี่ยเราก็ได้ นำ หลายๆอย่างที่เราเคยมี จากงานกาชาดที่สวนลุมพินีเนี่ยมาลงนะครับใน รูปแบบแพลตฟอร์ม ของงานกาชาด โดยจำลองสวนลุมพินี มาอยู่ใน มือถือหรือใน แพลตฟอร์มนี้แล้วก็สามารถที่จะท่านสามารถจะคลิกเข้าไปได้ บนคอมพิวเตอร์หรือมือถือของท่านเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถจะเข้าไปเที่ยวได้ โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะติดโควิดหรืออะไรนะครับแล้วก็ ในอดีตก็คนกรุงเทพมาเที่ยวงานกาชาดอย่างเดียว ในวันนี้เนี่ยในปีนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่เชียงใหม่หรือไม่ว่าท่านจะอยู่ทางใต้ท่านก็สามารถจะมาเที่ยวได้ ในงานกาชาดของเราใน สิบ วันนี้แล้วก็จะขอเรียนว่าของที่จะมาขายใน e-commerce platform อันนี้เนี่ยจะเป็นของซึ่งได้เฟ้นหามา ในราคาพิเศษใน สิบ วันนี้นะครับจาก ผู้ที่จะนำมาขายไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าของทางกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ร้านค้า ที่มาจาก ภาคเอกชนด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังไงท่านรองจันประภามีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สภากาชาดไทยและก็เชื่อว่าหน่วยงานต่างๆพบกับความท้าทายครั้งสำคัญนะคะเพราะว่ามีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น แพลตฟอร์ม งานกาชาดออนไลน์ในปีนี้เป็นเป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของสภากาชาดไทยด้วยนะคะจะเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะรวบรวมนะคะอรรถรสของความสนุกสนานของงานกาชาดที่ ประชาชนนะคะเคยพบนะคะและได้พบนะคะที่งานกาชาดที่สวนลุมพินีที่ผ่านมา อรรถรสทั้งหมดก็จะมารวมอยู่ในกาชาดออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเจนไหนนะคะหรือว่าจะ วัยใดนะคะก็จะมาแพลตฟอร์มนี้ได้นะคะและที่สำคัญนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะที่คิดว่าทุกคนเฝ้ารอนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อสิ่งของบนแพลตฟอร์มของ อีคอมเมิร์ซ ที่พัฒนาขึ้นนะคะเข้ามาชมการประกวดนะคะออกแบบร้านนะคะที่เคยจัดที่สวนลุมพินีเป็นการสร้างร้านแต่ปีนี้เป็นการออกแบบตามจินตนาการนะคะมีการประกวดขวัญใจงานกาชาดนะคะให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมโดยการเข้ามาโหวตนะคะเลือกขวัญใจงานกาชาดในดวงใจหรือแม้แต่ร้านในดวงใจด้วยนะคะและเชื่อว่า วัยรุ่นนะคะหรือหนุ่มสาวที่เป็น เข้าใจ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมหรือเข้าไปในแอปพลิเคชันของ MyCraft ก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะเข้าถึง คนรุ่นใหม่นะคะได้มาเที่ยวงานกาชาดนะคะในผ่านแอปแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชัน MyCraft นะคะและที่สำคัญอรรถรสของงานกาชาดที่เป็นส่วนของ On Ground เป็นอย่างไรในแพลตฟอร์มของงานกาชาดออนไลน์ก็จะยังคงมีอยู่ เสน่ห์ของงานกาชาดก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ทุกๆคืนเนี่ยเราก็ยังมีการถ่ายทอดสดจาก โรงละคร อัคราใช่ไหมครับของ จากสยามสยาม
โรงละครสยามพิฆเนศค่ะ
พิฆเนศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละร้านค้าที่จะมาออกเนี่ยก็จะมีสินค้าราคาพิเศษที่จะมอบให้กับประชาชน ทุกๆวันนะครับซึ่งอันนี้จะต้องบอกว่าราคาพิเศษจริงๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วก็ผมคิดว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย ปีนี้ก็ยังมีสลากกาชาดอีกนะครับซึ่งจะมีรางวัลเป็นรถยนต์มี สร้อยคอทองคำมีอะไรที่จะออกมาขายให้กับประชาชนซึ่งหน่วยงานต่างๆได้รับไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการออกสลากกาชาดในคืน
ในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมค่ะ
ใน
ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ก็จะเป็น
อ่ะ
กิจกรรมอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ ยังคงอยู่ในงานกาชาดนะคะก็คือการจำหน่ายสลากกาชาดนะคะแต่ไม่ได้จำหน่ายแบบออนไลน์นะคะเป็นการจำหน่ายโดยหน่วยงานต่างๆที่ร่วมออกร้านในงานกาชาดนะคะมี สี่สิบ หน่วยงานที่ จัดทำสลากจำหน่ายนะคะตอนนี้ก็คงจะมีการจำหน่ายอยู่นะคะแล้วก็จับรางวัลในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะนั่นก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เชื่อว่าคนที่มาเที่ยวงานกาชาดก็อยากจะร่วมสนุกกับการเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะคะหรือแม้แต่ในงานกาชาดที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนที่ ไม่ได้มีโอกาสอาจจะไม่ได้สอยดาวไม่ได้ตักไข่นะคะเหมือนงานกาชาดที่สวนลุมแต่เข้ามาลุ้นรางวัลได้โดยการเข้ามาคลิกได้บ่อยๆนะคะมาสนุกได้ทุกวันนะคะมาทำกิจกรรมให้ครบนะคะเป็น e-passport ซึ่งจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องเดินตามพาสปอร์ตอันนี้นะคะ เมื่อทำครบแล้วเนี่ยก็มาร่วมลุ้นรางวัลได้เราจะจับรางวัลในวันที่ สามสิบ ธันวาคมด้วยก็เป็นการมอบโชคปีใหม่
มีมีมีรถยนต์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นการมอบโชคปีใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าให้น้องๆเขาคุยกันบ้างเราคุยกันมากแล้ว
ฝากเลยไหมฝากเลย ฝากเลยได้อ่ะ
ค่ะ ก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะทุกๆคนเลย เพราะว่าอย่างธีมวันนี้อย่างที่บอกเลยก็คือแค่คลิกแค่นั้นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าขับรถออกไปไหนไกล แล้วก็มีกิจกรรมมากมายว่าจะเป็นบ้านผีสิงหรือว่ารถไต่ถังหรืออะไรเองในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาร่วมสนุกกัน แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากสนุกกันแล้วก็สิ่งสำคัญเลยสำหรับงานกาชาดก็คือการให้นะคะว่าปีนี้ก็เป็นธีม Connectivity of Givingness นะคะให้ด้วยใจไร้พรมแดนก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยมาแค่คลิกเองแล้วก็กดเล่นสนุกๆหรือว่ามีการให้บริจาคอะไรก็ตามมีของที่ระลึกเยอะมากมายเลยก็อย่าลืมนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า นี้ค่ะค่ะ
หนุ่มๆหน่อย
ก็ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมเข้ามาร่วมสนุกเข้ามาร่วมบริจาคแล้วก็เข้ามาเล่นเกมในเว็บไซต์กาชาดงานกาชาดครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอฝากงานกาชาดด้วยนะครับผมก็มี สิบเอ็ดอ่ะมี สิบเอ็ด วันนะครับ เริ่มวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ก็มีกิจกรรมมากมายเลยให้ช็อปกันนะครับผมแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนเนี่ยเพียงแค่เข้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม นะครับก็สามารถเข้าร่วมกันได้เลย
หมอดูอ่ะหมอดู
เอาหมอดูด้วยครับไฮไลท์เลย อันนี้คือเป็นไฮไลท์ของงานกาชาดเลย สามารถดูดวงได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถจองล่วงหน้าได้ด้วย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ จองล่วงหน้ากันก่อนแล้วเราไปดูหมอดูแม่นๆเลยว่าดวงปีหน้าเนี่ยจะปังขนาดไหน อ่า ก็สามารถดูกันได้เลยครับ
อ่า
ค่ะ โอเค ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาที่ งานกาชาดนะคะ งานกาชาดก็อยู่คู่กับคนไทยมา ตลอดถ้าพูดถึงว่าเกิดมาก็รู้แล้วว่าตั้งแต่สวนอัมพรย้ายมาสวนลุมและปีนี้พิเศษมากๆเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม นะคะถ้าเราเป็นคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามทั้งทั่วประเทศไทยหรือว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนฝากแชร์กันไปนะคะว่าปีนี้งานกาชาดของเรามีมาออนไลน์แล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมค่ะกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยแวะเข้ามาดูกันค่ะ
อยู่อเมริกาก็มาเที่ยวได้นะหนูอเมริกายุโรป
ใช่ค่ะเพราะว่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วย
อ่ะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดได้ด้วย
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็มาเที่ยวงานกาชาดได้ด้วยปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดี